สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับครูอาร์มที่ช่องครูอาร์ม Channel นะครับวันนี้เราก็มาเดินที่ตลาดเชียงคานนะครับที่เลยนะครับผม เดี๋ยวคืนนี้นะครับเราจะมาดูบรรยากาศเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุด นะครับเป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับ5 ธันวา แล้วเราจะมาดูกันว่าคนเยอะขนาดไหนในถนนเส้นนี้นะครับตลาดที่เชียงคานนะครับตลาดเชียงคาน บรรยากาศก็คนเยอะมากนะครับ ร้านต่างๆร้านขายเสื้อผ้านะครับ ขายมันเผาอะไรต่างๆนะครับ โอ้โห ก็มีเมนูดีๆเด็ดๆเยอะนะครับ ยำปู น่าสนใจมากเลยนะครับ ร้านคลาสสิกกินกาแฟนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมพลัดหลงจากทีมงานแล้วครับจากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่มาด้วยกันนะครับ เหมือนเดินใครเดินมันแล้ว ครับแต่ก็คิดว่าเดินเหมือนตลาดบ้านเราแหละครับเดินไปเรื่อยๆอะไรน่าสนใจเราก็ ไปเรื่อยๆแหละครับ ครั้งแรกนะครับที่ได้มา ตลาดนะครับที่เชียงคานนี่นะครับ ซึ่งเป็นความตั้งใจหนึ่งว่าอยากจะมาให้เห็นมากวันนี้ได้มีโอกาสมาแล้วนะครับ ก็เลยอยากทำคลิปเก็บไว้นะครับ คนเยอะมากครับวันหยุดเพราะว่าเมื่อกลางวันที่ผ่านมาน่ะ จะไปเที่ยวสกายวอล์กนะครับ ที่มันเป็นจุดชมวิวยื่นออกไปแม่น้ำโขงนะครับมันคนเยอะมากก็เลยไม่ได้ขึ้นไปที่สกายวอล์กพรุ่งนี้อาจจะได้ขึ้น เดี๋ยวจะมารีวิวแต่ตอนนี้ก็ รีวิวตลาดนะครับ ตลาดนี่แหละครับที่เชียงคานนะครับ ผู้คนเยอะมากนะครับเงินสัมผัสคงเยอะดีถ้าเป็นบ้านเรา นะครับผู้คนก็เที่ยววันหยุดหลั่งไหลมา เยอะมากครับผม ตอนนี้ว่าจะเดินดูก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรกินกินอะไร เพราะมัน กินมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับตุนอาหารไว้ ข้าวจี่โบราณ นะครับทีมงานนะครับ เห็นยายยังพี่บุ๋ม
เห็นแล้วนี่ไงข้างหน้า
ใส่
นี่เดินข้างหน้าเรานี่
อ๋อ มันแวะใส่แวะครัวหรอ มะพร้าวแก้วก็เยอะนะครับอยู่นี่ขึ้นชื่อเลยมากว่า อ๋อ รักมาเหมือนรักลูก
พี่เดินก่อนเรานะ
เนอะ เออเดินไปเรื่อยๆเลยพี่ สาวสวยน่ารักเยอะนะครับผมวันนี้ ผมเดินไม่รู้ใครหรอกเดินถ่ายไปเรื่อยๆแหละครับ มาแล้วอย่ากลัวนะครับลุยอย่างเดียว เราจะทำคลิปไปนะครับ ชมบรรยากาศ โอ้ ยำกุ้งสดน่ากินน่ากิน
อะไร ยำ
เออยำกุ้งสดน่ากินน่ากิน
ถึงเวลาตั้ง
เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อก็ได้ เออเออ <laughs> ร้านตุ๊กตาของเล่นเยอะน่ารักนะครับ แถวๆเยอะ คนเยอะมากครับผม ร้านเสื้อผ้านี่ไม่ต้องห่วงครับ
ฮะ อ๋อพี่บอก ก็นี่ไงเขายืนกินเต็มอยู่
ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรดี ครับ เดี๋ยวเราจะพักนะครับกินข้าวอยู่นี่ก่อนนะครับผม ครับผม ที่นะครับเชียงคานนะครับผมก็ถามว่าหนาวไหมตอนนี้ก็ไม่ค่อยหนาวมากนะครับแต่ต้องรอดูกลางคืนแต่ถ้าเป็นเพชรบูรณ์จะหนาวมากครับที่เขาค้อครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ร้านนะครับยำกุ้งสดนะครับ คือเป็นคนที่ชอบกินยำกินตำมากนะครับโดยเฉพาะกุ้งสดอะไรก็ได้ครับ ก็เลยว่าอยากกินครับวันนี้
นี่ปูหมดแล้วครับนี่ปูหมด
ครับผม เดี๋ยวเราจะเดินเล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับผม รู้สึกว่าถนนยาวยาวมากครับยาว ก็ เอาเท่าที่เราจะเดินได้นะครับในวันนี้นะครับที่ตลาดเชียงคานนะครับ ก็นะครับเป็น นะครับรูปบ้าน สไตล์คลาสสิกนะครับผม ครับ โอ้ร้านนี้สวยนะครับผม ร้านกาแฟ น่าจะเป็นอ๋อโรงแรมครับเป็นโรงแรม น่าพักนะครับผม เป็นร้านคลาสสิกเยอะนะครับผม บ้านคลาสสิกนะครับ โรตีพีตาโขนนะครับ ร้านนี้เป็นของชำร่วยนะครับ เป็นของชำร่วยคุณยายขายตะกร้านะครับ โอ้มุมนี้ครับ อันนี้เป็นมุมบ้านสวยนะครับผม ศูนย์นิยมนะครับ เสื้อผ้าเยอะนะครับ ผมว่าจะหาซื้อหมวกนะครับ หมวกไหมพรมมันหนาวครับหนาวหัว ก็ งบประมาณนี้ก็ ตั้งไว้ที่ 1,000 เดินเที่ยว ไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ เดินยาวๆ นี่ เป็นเสื้อที่คลาสสิกมากนะครับผม แนวนี้แหละครับใครที่ชอบสายเพื่อชีวิตสายอินดี้นะครับ ใช่เอ๋
อืม
เจอกันอีกแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ต้องเจอ หมวกสวยมากเลย ปะอ๋อ ผมดูหมวกไหมพรมอยู่แม่ หมวก นั่นแหละ หมวกแบบนั้นเดี๋ยวผมจะขอเลือกซื้อหมวกก่อน ครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปเที่ยวนะครับ ตลาดเชียงคานนะครับ
ถนนคนเดิน
ถนนคนเดินนะครับ ที่เชียงคานก็ นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ใครที่ยังไม่ได้กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ก็กดให้ฟาร์มด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟาร์มทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ